ฮัลโหล test หนึ่งสองสามสี่ test นะนะวันนี้ก็อยู่ผม XzosiT เช่นเคยนะวันนี้ไม่ได้มาเล่นเกมแต่อย่างใดนะวันนี้จะ <laughs> พูดไวไปหรือเปล่าอ่าวันนี้ก็จะมาสอนทำ พวกปฏิทินเอ่อพวกปฏิทินพวกอะไรประมาณนี้ อ่ะก่อนอื่น ปฏิทินนี่เอ่อส่วนมากนี่เขาจะทำแบบ ยังไงแบบสามเหลี่ยมแบบเปิดไปหน้าต่อไปอะไรก็ว่าไปใช่ไหมแต่ของผมนี่แบบปฏิทินภายในไอ้นั้นเลยภายใน ภายในแผ่นภายในอะไรเขาเรียกว่าภายใน เอ สี่ หนึ่งเลยอ่ะอ่า ภายใน เอ สี่ หนึ่งนะเอามาเริ่มกันเลยดีกว่าว่า ขั้นแรกเราควรทำยังไงนะขั้นแรกเรากด Ctrl Ctrl N ข้างหน้าเป็นการสร้าง สร้าง new อ่ะสร้างเอ่อเขาเรียกอะไร layer ที่เราต้องการนะเราก็ตั้งชื่ออ่าปฏิทิน เพิ่งปฏิทิน ปฏิทินอ่ะเอานี้ก็ได้ เอามกราด้วยอ่ะเติมมกราไป อ่าประมาณนี้ แล้วก็ให้มาตั้งค่าตรงนี้ครับนะเอ่อ ตั้งเป็น custom อ่า custom ปุ๊บแล้วก็ ไอเนี้ยให้ตั้งเป็น เอ่อแปดร้อยโอเคครับแปดร้อยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว แปดร้อย แปดร้อยนี่ก็ตั้งเป็นหกร้อย resolution ตั้งไว้ที่สามร้อยนะครับอ่าแล้วก็ที่เหลือก็ทำแบบผมหมดเลยไว้อะไรก็ว่าไปนะ นี่นี่ดู โอเคแล้วก็กดโอเคไป เนี่ยเราก็จะได้หน้าต่างแบบนี้ขึ้นมาแล้วครับนะแต่ เออ เออนะหน้าต่างแบบนี้ก็หน้าต่างแบบนี้เดี๋ยวผมจะสอนวิธีง่ายๆเลย นะขั้นแรกที่ถ้าถ้าเราจะทำปฏิทินเนี่ยขั้นแรกเราต้องทำเดือนก่อนใช่ไหมล่ะโอเคการออกแบบเดือนก็ง่ายๆครับ ก็แล้วแต่ความ ความคิดของคนเลยเออความคิดของคุณว่าคุณจะออกแบบมันยังไง แต่แต่แต่ได้เลยโง่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เออ มาผมจะทำให้ดูเป็นตัวอย่าง ครับให้เลือกมาที่ นี่เลยนี่เอ่อเครื่องมือ <coughs> เครื่องมืออะไร rectangular tool นะจังหวะนี้แบบสี่เหลี่ยมนั่นเองเออคือเอาง่ายๆสี่เหลี่ยมคือครอบสี่เหลี่ยม อ่าแล้วให้เราครอบพื้นที่ที่เราจำเป็น อย่างเช่นเอ่อพื้นที่ที่จำเป็น ประมาณนี้แล้วนะ โอเคครับปุ๊บ ประมาณนี้ก็ได้ นี่ นี่เราครอบแล้วจากนั้นทำอะไรต่อครอบเสร็จแล้วครอบเสร็จแล้วก็ให้แบบ ยังไงตกแต่งตรงนี้ก่อนก็ได้ครับอย่างเช่นตกแต่งก็ ปุ๊บเพิ่มเส้นขอบให้มันอะไรก็ว่าไปนี่ก็จะเป็นขอบอย่างนี้ใช่ไหมล่ะ อ่าเป็นขอบพอเป็นขอบปุ๊บทำไงอีกทำไง ทำไงอีกนี่ก็เรื่องของคุณเหมือนกันนะ <laughs> อ่ะทำทำไงอีกใส่สีดิเออ อ่าใส่สีก็ตามใจชอบเลยตกแต่งยังไงก็ แล้วแต่ท่าน อ่าเดี๋ยวผมจะทำเป็นตัวอย่างให้ดูโอเคประมาณนี้นะของผมนะ แล้วก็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 เดี๋ยวเดี๋ยว แล้วก็ถ้าเราจะทำมุมใช่ไหมล่ะเออมุมแบบเออเราทำขอบให้มันสวยๆก็เนี่ยครับ กดสร้าง layer มาหนึ่ง layer ก็จะได้ layer หนึ่งมา จากนั้นให้เอาเครื่องมือสี่เหลี่ยมนี่แหละ กะครับกะกะว่าเราจะให้ขอบประมาณไหน เออขอบอ่าผมประมาณนี้แล้วกันนะเดี๋ยวทำให้ดู ประมาณนี้ปุ๊บอ่าทำไปแล้วนะครับกดเมาส์ขวากดเมาส์ขวาแล้วก็อะไรเออ select invert อ่ากด select invert ปุ๊บอ่ามันก็จะได้แบบนี้ใช่ไหมล่ะแล้วก็เราก็แต่งอีกอ่ะเอาแบบนี้อ่ะแต่งอีก ไงเดีย อาร์ จี บี เลยแล้วกันนะจังหวะนี้ นะปุ๊บตรงนี้ถึงนี้นะก็จะได้เป็นสีรุ้งใช่ไหมล่ะสีรุ้งยังไม่พอนะเราต้องแต่งมันด้วยเว้ย ในกดเมาส์ขวาที่ layer หนึ่งครับนะแล้วก็ไปที่เอ่อ blending option อ่าอ่านถูกอ่านผิดก็ขออภัยด้วยนะครับนะ เอ่อ blending option แล้วเราก็ไปแต่งมาเลยแต่งเอาความนูนอ่ะเอาความนูนเอาความ ปุ๊บ ความนูนอยากได้แบบไหนก็แล้วแล้วแต่คุณเหมือนกันอีกนะครับนะเออ ปุ๊บอ่าประมาณนี้ แล้วก็ drop shadow นะครับติ๊ก drop shadow ด้วยก็ได้เพื่อเป็นการสร้างเงาสร้างมิติให้มันมันดูดีขึ้นเออ เดี๋ยว โอเค ประมาณนี้ครับก็กดโอเคไปนี่แล้วก็จะได้ขอบสวยๆมาอะไรประมาณนี้นะนี่ผมทำเป็นงานลวกๆโอเค จากนั้น ถ้าได้ประมาณนี้ก็เอ่อให้มามาตรงนี้ครับ มาที่ Type Tool ก็คือพวกตัวอักษรอะไรประมาณนั้นเอง นะแล้วก็เรากดปุ๊บแล้วก็อ่ะเดือนแรกมกราคมทุยทำไมมันอย่างนี้มกราคม เดี๋ยวเดี๋ยวนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวมกราคม ตัวหนังสือก็ ย่อเอ้าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ตัวหนังสือก็ย่อตามใจชอบแล้วนะว่า เราจะเอาตัวหนังสือประมาณไหน เอานี่ประมาณสิบสิบเอ็ดเนาะเล็กไปว่ะ สิบสองเอาสิบสองก็ได้อ่าพอสิบสองปุ๊บ แล้วก็ อย่างที่คุณคิดอ่ะอ่ะจินตนาการครับสิ่งแบบของแบบนี้มันต้องใช้จินตนาการ อ่ะคุณก็เอาไว้ตรงไหนก็ได้แล้วแต่สะดวกผมจะเอาไว้ตรงนี้นะครับนะปุ๊บเปลี่ยนเป็นสีดำ เออนี่ก็ได้มาเป็นมกราคมแต่มันอาจจะดูแบบเป็นไม่มีมิติโออะไรวะไม่มีมิติไม่สวยเลยนี่ก็ไป เอ่อไปคลิกขวาที่เอ่อที่คำของมันเออที่ Type Tool ของมันปุ๊บแล้วก็ blending option พอมา blending option เพื่อก็แต่งตามที่ชอบเลยสมมติเราจะใส่ขอบใช่ป่ะมาติ๊กที่ stroke เนี่ยเออ แล้วก็เปลี่ยนสีเปลี่ยนสีตามใจชอบว่าจะให้ขอบสีอะไรเออผมได้เป็น สีสีเขียวทุยไม่ใช่เออสีเขียวแหละ นี่เอาเอ้ย สีดีๆเดี๋ยวดีกว่า อ่ะให้ประมาณขาวๆฟ้าๆอะไรแบบนี้ถ้าเราจะใส่แบบตัวนูนนะก็จัดไปครับนี่ ป๊บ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 เอออะไรประมาณนี้ใส่เงาใส่อะไร ก็ว่าไป นะ อ่ะประมาณนี้แล้วก็กดโอเคไปนี่เราก็ได้ เราก็จะได้คำว่ามกราคมสวยๆเก๋ๆอย่างนี้เก๋ๆทุยเออนั่นอะไรแบบนี้นะนะ อ่ะต่อไปต่อไปเราจะทำเป็นวันใช่ไหมครับวันแบบเออวันนี้วันจันทร์อังคารใช้เครื่องมือเดิมอีกครับ กดปุ๊บ ก็จะได้เป็นเออมันมันจะขึ้นเอ่อ cursor cursor ให้เราพิมพ์เออก็ อะไรว่าวันแรกอาทิตย์อ่ะอาทิตย์หนึ่งสองสามสี่ห้าจอจาน จอจานจังหวัดทุยไม่ใช่วันจันทร์เออ แล้วก็ออ่างอจุดก็วันอังคารนะครับ ก็อะไรว่าวันพุธบอกเออพุธจุดอ่ะ เออแล้วก็พฤหัสพฤหัสนี้เอาตัวย่อเป็นแบบนี้แล้วกัน แล้วก็วันศุกร์ เนี่ย อะไรประมาณนี้ครับนะแล้วก็ เออจัดครับจัดจัดให้มันดูดีเออดูดีมีสกุลอะไรแบบนี้ เนี่ยนี่ก็เออเว้นหน่อยเว้นไว้หน่อยอะไรแบบนี้เว้น เว้นไว้ปึ๊กปึ๊กปึ๊ก เนี่ย มานี้แล้วก็เลื่อนเลื่อนให้มันแบบดูดีปุ๊บปุ๊บ ส่วนฟอนต์การเปลี่ยนฟอนต์หลายคนถามว่าเออพี่แล้วสมมติผมจะเปลี่ยนฟอนต์นะเปลี่ยนยังไงนี่ก็เปลี่ยนฟอนต์ครับเป็นการอ่ะเราเลือกคำที่เราจะเปลี่ยนดีกว่า ปึ๊บคำที่เราจะเปลี่ยนสมมติผมจะเปลี่ยนพวกนี้ใช่ไหมล่ะ เฮ้ย ประเภทเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว นี่มาปึ๊บแล้วก็มา แล้วก็คุมอ่ะสมมติผมจะเปลี่ยนคำคำนี้นะแค่คำนี้ปึ๊บก็เลือกปึ๊บเห็นไหมฟอนต์ฟอนต์จะเปลี่ยนแค่อันที่เราคุมไงสมมุติถ้าเราจะเปลี่ยนหมดเลยก็ คุมแม่งให้หมดเลยเออ คุมดำเออแล้วก็ วิธีเปลี่ยนฟอนต์ที่ดูง่ายๆนะนะเรามาเลือก อันไหนอันนึงก็ได้ปุ๊บเอ้าชิบหายเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว นะเรามาเลือกอันไหนอันนึงก็ได้กด ปึ๊ก เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้อันนี้อ่ะเอาเป็นอันนี้ อ่าแล้วก็แล้วก็ใช้ลูกศรครับเป็นการเลือกฟอนต์เออมันก็จะมันก็จะแบบ ทำให้เราเห็นด้วยไงว่าเออฟอนต์นี้มันเป็นยังไงอะไรยังไงนะจังหวะนี้ มันจะใช้เป็นตัว art art หน่อยแล้วกันนะจังหวะนี้โอเค แล้วก็มาจัดมาจัดมาจัดพื้นที่มันอีกแล้วนะ เดี๋ยวตรงนี้เนี่ยลบมาหน่อย ลบมาหน่อย นะประมาณนี้นะผมทำลวกๆดีกว่า <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอเค กด blending option เป็นการแต่งแต่งเหมือนเดิม stroke จะใส่ stroke ก็ใส่ไป แล้วแต่คนที่ชอบแล้วแต่จินตนาการของคุณด้วยแหละ อ่าเปลี่ยนเป็นสีดูดีอ่ะสีเขียวโอเคกดโอเคไปนี่ก็จะได้เป็นนี้ถึงศุกร์นะ ส่วน วันวันเอ่อโอเควัน วันที่ก็ เอ่อตาม เดี๋ยวเดี๋ยวก็ตามปฏิทินปีที่คุณจะทำสมมติจะทำปีห้าเก้าใช่ไหมล่ะเออปีห้าเก้าเดี๋ยวเดี๋ยว ปีห้าเก้านี่ปุ๊บ เข้ามาตรงนี้ปุ๊บนะพิมพ์ก็ตัวเลขหนึ่งอ่ะ fuck หนึ่งอ่ะ fuck ทำไมตัวหนังสือเป็นอย่างนี้เดี๋ยวเดี๋ยว อ๋อกูปรับเองนี่หว่า ขออภัยนะขออภัย เนี่ยปุ๊บปุ๊บหนึ่งปุ๊บเอาสองนะก็จะได้วันที่หนึ่งกับวันที่สองมา นี่ก็จะเป็นอย่างนี้แล้วก็สมมติถ้าเราจะนั่นอีกก็ enter fuck เดี๋ยวเดี๋ยวกดผิด อ๋อ นี่วิธีถ้าจะทำให้ง่ายๆ ใช้วิธีของ XzosiT นะก็คือทำใหม่ <laughs> เดี๋ยวปุ๊บเป็นสามอ่ะ เป็นบาร์ไม่ตรงเอาสี่อ่ะ พิมพ์สามทำไมอ่ะนี่ เอาห้าอ่ะ เอาหกอ่ะ เดี๋ยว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 เอาเจ็ดอ่ะโอเค เอาแปดอ่ะโอเคครับจังหวะนี้แล้วก็จะได้มา ประมาณนี้นะเราก็ทำให้ถึงสามสิบเอ็ดวัน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมทำให้หมดเลยดีกว่าถือว่าทำงานไปในตัว <laughs> เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสามเอ่อแล้วก็สิบสี่สมมติถ้ามันไม่ตรงยังไงคุณสามารถคุณสามารถปรับได้นะครับปรับได้แต่ผมจะทำแบบ ให้คุณดูเออพอเข้าใจดีกว่าใครไม่เข้าใจก็ขออภัยด้วยนะครับนะ สิบ เจ็ดโอเค สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบอ่าประมาณนี้ ยี่สิบ แล้วก็ตรงนี้เป็น นี่เป็นยี่สิบเอ็ดสินะอ่ายี่สิบเอ็ดอ่ะยี่สิบเอ็ด เฮ้ยมีกี่วันวะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เอายี่สิบสองนะ ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่เอ้ายี่สิบสี่ดิเออยี่สิบสี่ ยี่สิบห้าแล้วก็ตรงนี้ยี่สิบหก ยี่สิบหก โอ้ยขอไปเลยนะ ยี่สิบหกนี่ยี่สิบเจ็ดอ่ะยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบ ก็สามเอ็ดประมาณนี้อ่าสมมตินี่อ่าเดือนหนึ่งเสร็จแล้วของปีไหนก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับนะเออ แล้วก็มาจัดเออมาจัดมาให้มันตรงอ่าซึ่งตรงนี้ก็จะบอกว่าเออมันอยู่อันไหนอะไรยังไง มาจัดอันที่เก้าอันนี้ดีกว่าแล้วก็เนี่ยถ้ามันเลยก็ลบมาหน่อยลบมาหน่อยอะไรแบบนี้ ถ้ามันไม่ถึงก็เออ spacebar ไปหน่อยนี่ก็เออ spacebar ไปหน่อย ปึ๊บประมาณนี้ โอเคตรงนี้ตรง แล้วก็สิบห้าสิบห้านี่รู้สึกว่าจะไม่ตรงเลยนะโอเคตรงนี้ ตรงนี้ โอ้ย fuck dude กดผิดอ่ะ <laughs> ขอไปก็ขอไป นะ นี่ปุ๊บ ยี่สิบเอ็ดโอ้ยี่สิบเอ็ดนี่มัน นี่มันไม่ตรงเลยนะ เดี๋ยวเดี๋ยวจะปรับอะไรนี่ก่อน อ่ะประมาณตรงนี้ปุ๊บ ฟักทำไมไม่ตรงวะ แน่ประมาณนี้แล้วก็สาม ยี่สิบเจ็ดสาม อ่าเลื่อน เลื่อนลงมาหน่อยก็ได้ครับเลื่อนลงมาหน่อยให้มัน จัดให้มันดูดีเออให้มันดูดีตามที่เราต้องการเลยเออ ให้ดูดีเนี่ยเออโอเค แล้วก็ เปลี่ยนสีเปลี่ยนสีเปลี่ยนสี ตรงนี้ต้องมันสีแดงใช่ไหมล่ะเออสีแดงอ่ะสีแดงก็สีแดง เงอะอ่ะสีแดงปุ๊บ ฟักเดี๋ยวเดี๋ยว ไม่ชอบติดคำว่าฟักฟัก <laughs> อันนี้ก็สีแดงอ่ะเลขสามเลยอ่ะ สีแดงโอเค สีแดงอ่ะ สีแดงเอาสีแดงเอาสีแดงเอาสีแดงเข้าไปเอา ปุ๊บ ห้ายี่สิบห้าปุ๊บ สีแดงอ่ะยี่สิบเจ็ดยี่สิบเจ็ด อ่าเป็นเสาร์อาทิตย์อะไรประมาณนี้นะครับนะเออก็ประมาณนี้สมมติอ่ะ แบบนี้ดีกว่าสมมุติว่าเออแบบเออพี่สมมุติถ้าวันนี้วันสำคัญเราควรทำยังไงดีนี่ก็แล้วแต่คุณนะแต่เดี๋ยวผมจะสอนวิธีแบบ ขั้นง่ายอ่ะขั้นง่าย basic basic เลย อ่าขั้นแรกวันที่นี้ครับแล้วก็เลือกที่วงกลมกดเอ่อกดเมาส์ขวาก็ได้กดเมาส์ขวาหนึ่งครั้งปุ๊บแล้วมันจะมีวงกลมให้คุณไหมล่ะเออกดเอากดแล้วกด กดแล้วเลือกเป็นเราเลือกเอ่อสไตล์เป็น fix size นะครับนะ fix size ปุ๊บแล้วมากำหนดเอ่อพวกความกว้างความสูงอะไรนี่ก็ว่าไปอยู่ที่ห้าสิบพิกเซลห้าสิบนะครับห้าสิบหรือคุณจะใช้ใหญ่กว่านี้ก็แล้วแต่คุณเลย อ่าอ่ามุดผมให้วันนี้ก็ได้อ่ะปุ๊บ วันนี้เป็นวันพิเศษใช่ไหมล่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมสร้าง layer ใหม่ก่อนดีกว่า เอ่อเพื่อไม่ให้คนดูงงวันนี้ก็เป็นวงกลมอ่ะวงกลม วงกลมนี่มันวงดนตรีบอกไม่ใช่ละ <laughs> วง วงกลมโอเค วงกลมปุ๊บแล้วก็วงเลยอ่ะวงตรงนี้ปุ๊บอ่าเราทำไงให้มันเด่นก็คือไปใส่ อะไรก็ได้ใส่ stroke ใส่ fill มันปุ๊บอ่ะใส่ปุ๊บจะให้เป็นสีอะไรให้สีอะไรก็แล้วแต่คุณเหมือนกันอันนี้อ่าสีเหลืองอ่ะสีขี้เหมือนกันอ่ะกดไปปุ๊บ อ่าก็จะได้เป็นสีเหลืองใช่ไหมแล้วก็ให้คุณรู้ว่าเออว่าวันนี้มันสำคัญอะไรวันอะไร เออแบบทำ พวกปฏิทินตามตาม <laughs> ตามปฏิทินปีที่คุณต้องการน่ะผมนี่เอาปีไหนไม่รู้เลยมึง เออ เดี๋ยวเดี๋ยวมีมีอะไรอีกวะ มีอะไรจะซ่อนอีก อ๋อ โอเคครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตรงนี้มันต้อง มันจะทำแบบ ยังไง แบบเป็น ทับว่ะประเดี๋ยวประเดี๋ยว เดี๋ยวคิดก่อนว่าทำยังไง ตรงนี้ก็สามารถเปลี่ยนสีได้ตามใจชอบว่า อาจจะเปลี่ยนสีแบบง่ายๆก็คือมาที่ Gradient Tool แล้วก็กดมาขวาครั้งหนึ่งครับ ขวาครั้งหนึ่งปุ๊บ แล้วก็มา Paint Paint Bucket Tool ในจังหวะนี้เลือกปุ๊บ แล้วก็เลือกสีที่เราต้องการจะเท สมมติขอบสีเหลืองแล้วใช่ไหมจะเอาสีแดงอะ แดงกันปุ๊บ เลือกปุ๊บ แล้วก็ไปเท หน้าก็จะเห็นอยู่แบบนี้เลย แล้วมันก็จะแดงหมดเลย เออ แล้วก็เรามาที่ไอ้นี้ สมมติถ้ามันแดงหมดเลย เออว่ะ เราไม่เห็นเลยว่ะ นี่ปุ๊บ มาแต่งมัน เดี๋ยว รู้สึกเพี้ยนๆละ <laughs> ออกไปครับออกไป พลาดจนได้ เออ นะตรงนี้เราสามารถลด fill ลด opacity มันได้ให้มันจางลง เออ ให้ทำให้พอรู้ว่าเออว่าตรงนี้มันมี มันวงกลมอยู่นะ มันเป็นวันสำคัญนะ มันเออ มันขึ้นปีใหม่อะไรก็ว่าไป แล้วก็คำพวกเนี้ยคุณสามารถแต่งได้ แต่งใส่ stroke ใส่เส้น ใส่อะไรก็ว่าไป ส่วนพื้นหลัง เอ่อ ถ้าไม่ชอบแบบนี้ จะเอาแบบอื่น ก็ไปเลือกรูปภาพไป Open รูปภาพมาเลย อ่าผม เดี๋ยวผมจะยกตัวอย่าง เดี๋ยวเดี๋ยว เอ่อ ปก อ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวไปที่ปกแป๊บ เอาเลือก รูปที่เราต้องการ สมมติจะเอา รูปนี้ อ่า รูปนี้ปุ๊บ ก็จะได้มาเป็นแบบนี้ แล้วก็ลาก อ่า ลากลงมาก็จะเห็นแบบ เออว่ามัน มันสวย เออ มันอาร์ต ทุยไม่ใช่ เออ เออ มันจะอยู่แบบนี้ แล้วก็ให้เรา เลื่อน เลื่อนลงมา เลื่อนลงมาอีก เลื่อนลงมา เลื่อนไปเดี๋ยวเดี๋ยวเปลี่ยน background เป็น layer ศูนย์ก่อน ปุ๊บ แล้วก็เลื่อนลงมาสุดเลย fuck dude แล้วมันก็หายไปหมดดิ เออ ก็เลื่อนลงมาสุดประมาณนี้ แล้วก็ถ้าคุณอยากให้มันเห็นชัดๆกว่านี้ก็ หรือ ถ้าจินตนาการบางคนเออ คุณคิด คุณคิดไวไง ปุ๊บก็มาลด ก็มาลด opacity เออ ให้มันภาพมันจางๆหน่อย อะไรแบบเนี้ย อะไรแบบเนี้ย แล้วมันคืออะไรวะ อันนี้ปุ๊บ Control T ครับ Control T เป็นการครอบ ครอบแล้วก็ปรับขนาดตามใจชอบเลย เอาจะปรับให้มันลงมาประมาณนี้ก่อนนะ โอเค Enter ไปปุ๊บ อ่า opacity ปรับให้มันเข้มๆหน่อย ให้มัน ให้มันมีความอาร์ต เอ้ย ความอาร์ต เออ <laughs> อ่า นี่ปรับเข้มปุ๊บ fill แล้วมันก็ปรับที่ fill ให้มัน มันแบบ เออ มี feeling feeling งะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวปรับประมาณนี้ เออหรือว่าถ้าคุณยังมองไม่เห็นตัวหนังสือหรือว่าถ้าอยากใช้อันนี้เต็มถ้าอยากใช้ให้ fill เต็มเต็มหมดเลยโดยตรงนี้ไม่ต้องปรับคุณก็ไปปรับตรงนี้เอ่อ ไอเนี้ยตรง ตรง layer อักษรที่คุณทำอ่ะเออ คุมคุมมาแม่งหมดเลยเออแล้วก็ มาขวาไว้แล้วเฮ้ยแล้วคุมทำเพื่อเออแล้วก็ <laughs> แล้วมา blending option เออ blending option ปุ๊บ ก็ใส่เส้นใส่อะไรให้มันหน่อยปุ๊บผมใส่นี้ปุ๊บใส่เส้นเป็นสีขาวอ่ะ อ่าใส่เส้นเป็นสีขาวนี่ตรงสือมันจะมีแบบมีเส้นเออมีความอาร์ตขึ้นมาหน่อยอ่า นี่ครับก็ประมาณนี้ จุ๊บ นี่ก็เสร็จไปแล้วครับเดือนหนึ่งหรือว่าคุณจะแต่งข้างบนแต่งเดี๋ยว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 เอาภาพ พี เอ็น จี มาใส่ด้วยก็ได้ ภาพ พี เอ็น จี อ่ารูปนี้ก็แล้วกัน อ่าแบบนี้นะครับถ้าแบบนี้ปุ๊บผมก็ลากมาใส่เลย ภาพที่ บักเดี๋ยว นี่ <laughs> มันไม่ใช่ พี เอ็น จี แล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ขอไปเอาขอไป เดี๋ยวเดี๋ยวไปหาภาพ พี เอ็น จี พี เอ็น จี พี เอ็น จี เอานี้ก็ได้เอานี้ก็ได้ อ่านี่แหละ พี เอ็น จี ปุ๊บลากมา เนี่ยลากภาพมันจะใหญ่ใช่ไหมล่ะแล้วเรากด Ctrl T ครับ Ctrl T ปุ๊บเป็นการ กะรูปอะไรรูปอะไรก็ว่าไปแต่งว่าแต่งวะแบบกำหนดรูปว่าให้มันอยู่ยังไงเออ แบบเอาให้เล็กเลยเล็กเล็กหน่อยให้มันแบบพอมีความอาร์ตหน่อยเอาไว้ตรง ตรงไหนวะ เออไว้ตรงนี้แล้วกันเออไว้ตรงนี้ปุ๊บถ้าคุณได้ตำแหน่งแล้วกด enter นะ enter หนึ่งครั้งก็จะเห็นเป็นแบบนี้เออก็จะได้รูปมาแล้วหนึ่งรูป เออ เว้นเออ แนะนำนะครับถ้าอยากทำรูปพื้นหลังรูปอะไรพวกเนี้ยใช้เป็น .png ก็ได้ครับได้ได้หรือว่าจะใช้เป็น JPEG แล้วคุณมาตัดเองก็ไม่ว่ากัน เออแต่เลขหนึ่งทำไมมันมองไม่เห็นเลยเออ <laughs> นะครับก็เนี่ยก็จะได้ layer มาตามต้องการนี่เสร็จไปแล้วครับเดือนหนึ่งอ่าเสร็จไปแล้วก็ save เอา save เอา save save ตูดเอา save as ทุยไม่ใช่เออ save ปุ๊บปุ๊บอ่าแล้วก็มา save ปุ๊บคุณจะ save เป็นไงล่ะ JPEG พี เอ็น จี อะไรก็ว่าไปผมจะ save เป็น JPEG โอเค ปึ๊บ save กดโอเคครับนะก็จะเสร็จแล้วเดือนหนึ่งครับนะเออได้มาละเดือนหนึ่ง ปิ้งก็จะได้หน้าตาแบบนี้ครับที่คนออกแบบ เอ่อคนที่คุณออกแบบเองเออที่คนออกแบบอะ โอเคครับก็ นะสร้างเดือน ทำเอ่อวิธีทำปฏิทิน อี พี หนึ่งอ่า อี พี หนึ่งอ่ะอ่า อี พี หนึ่งเดี๋ยวมี อี พี สองนะ เอ่อสร้างเดือน สร้างเดือนไว้เอาไปใส่ในปฏิทินที่เราจะทำด้วยโปรแกรม Photoshop ซี เอส หก นะก็ ประมาณนี้นะครับนะเดือนแรก อี พี หนึ่ง ก็ถ้าทุกคนไม่เข้าใจก็ นี่เอ่อกอคลิป ย้อนคลิปย้อนคลิปไปดูก็ได้นะครับนะว่าทำยังไงดูช้าๆช้าๆอย่างนี้ เออโอเคครับ โอเคครับก็วันนี้สวัสดีเอ่อขอขอบคุณทุกคนมากครับที่เข้ามาติดตามคลิปดูคลิปของผมที่ผมสอนอะไรไร้สาระอะไรนะก็ขอบคุณทุกคนมากครับบ๊ายบาย